ว้าว ผมก็เพิ่งรู้จริงๆนะครับ ว่ามันเริ่มจากการเปิดใจก็คือการที่เราแบบโอเคสารภาพง่ายๆครับ ว่า ตัวผมเองเนี่ยก็ยัง แบบดีบ้างไม่ดีบ้างขึ้นขึ้นลงลงแต่ทั้งหมดมันเริ่มที่การเปิดใจอะแต่มันยังมีพลังของการเปิดใจด้วย คือเปิดใจวันแรกเนี่ยมันไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะเปิดใจอย่างต่อเนื่องเนี่ย พลังของความเปิดใจเนี่ยของการเปิดใจเนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้แหละ สิ่งดีๆที่เรา จะได้รับ เราจะค้นพบ เราจะสร้างขึ้นมาเราจะพัฒนามันต่อเนื่องได้เนี่ยสิ่งดีๆนะครับอย่างเช่นถ้า ใจผมผมอยากให้ชีวิตผมตัวผมเองเนี่ยดีขึ้น พวกพ้อง สิ่งมีชีวิตต่างๆดีขึ้น ประเทศไทยดีขึ้นโลกดีขึ้นแบบคือแม้ว่าวันที่ตัวผมตายไปสิ่งต่างก็จะยังจะยืนหยัดที่จะ ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่คือแบบ ใจจริงเลยครับใจจริง ผมก็ ค้นพบค้นหามาตามลำดับเพื่อที่จะมาบอกญาตินี่แหละ จนมาถึง ต้นเดือนพฤษภาคมวันนี้เป็นวันที่4ครับ เดือนพฤษภาคมก็เป็นตอนเย็นแล้วแหละนะครับถ้าแสงไฟอะไรที่มันแบบ จัดมาเนี่ยมันไม่ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ สรุปง่ายๆนะครับ เพื่อชวนพวกเราเนี่ย ไปเจอแล้วไปงอกงามแบบ ให้สิ่งดีๆเนี่ยเกิดขึ้นจากตัวเราเองเนี่ยโดยที่ไม่ต้องไปลงทุนสักบาทเลยเนี่ยเริ่มแบบสบายๆเนี่ยจะทำยังไงผมอยากชวนพวกเราเนี่ยไปเล่นกับการนึกภาพ3ภาพต่อไปนี้ครับ ภาพชุดที่1ครับ เป็นภาพที่คนเราหรือตัวเราเองเนี่ย ได้เปิดใจรับสิ่งดีๆพลังของการเปิดใจเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสิ่งดีๆที่เราค้นพบที่เราพัฒนาเนี่ย มันก็ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆภาพนี้ครับ อยากให้ไปลองนึกดู มันจะดีแค่ไหนกันครับผมเองที่บอกต่อวิดีโอนี้กดส่งต่อวิดีโอก็เพื่อครับ มันคือความสะดวกสบายที่เราจะทำให้สิ่งต่างๆโดยเฉพาะประเทศไทยของเราเนี่ยดีขึ้น ก็สารภาพอีกว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่เกิดว่าประเทศไทยเนี่ยมีความมั่งคั่งมั่นคงเจริญยิ่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ผมก็จะได้รับประโยชน์ลูกหลานของผมครับทุกคนเนี่ยเราเดินไปในประเทศที่มีความสุขมากๆ มันก็จะเป็น เรื่องที่ดีครับ ก็ฝากพวกเราไปนึกว่า ถ้าเราเปิดใจเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับง่ายๆครับลองนึกดูครับโดยเฉพาะเปิดใจให้กับสิ่งดีๆเราเริ่มเปิดใจพลังของการเปิดใจเนี่ยเราไปเปิดใจทุกวันสิ่งดีๆมันต้องมีสิ ของดีในตัวคนเนี่ยมันต้องมีสิ สิ่งดีๆต้องเป็นไปได้สิ เปิดใจครับเล่นเองเลยครับภาพที่1ผ่านครับ ต่อไปครับภาพที่2มันคือการเปิดใจก็ได้ครับเปิดใจให้กับการลองความพยายาม2ทาง ทุกท่านครับมีคนคนหนึ่งเขาอยากสร้างเครื่องบิน เขาพยายามวันแรก มันก็ยังไม่สำเร็จหรอก แต่สิ่งที่เขาได้ก็คือพลังความพยายามที่มันเพิ่มขึ้น ไม่ได้บอกว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่า พลังความพยายามมันเหมือนกล้ามเนื้อที่ถ้าเราไปพยายามทุกวันความพยายามของเราก็จะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเราเป็นคนที่จะละทิ้งความพยายาม ตรงนั้นก็ไม่เอาตรงนั้นก็ไม่สู้ พลังความพยายามของเราก็จะเป็นง่อย แต่ผมชวนพวกเราครับ มาลองพัฒนาความพยายามเปิดใจ ให้กับการลองพัฒนาความพยายามอยู่สองฝั่ง มันเหมือนเราจะตัดต้นไม้ให้ล้มโค่นลงเนี่ย ถ้าเราตัดฝั่งเดียวตลอด ถ้าใครลองตัดก็จะรู้ว่ามันยาก แต่ถ้าเราตัดฝั่งนี้เสร็จเราตัดฝั่งนี้เข้ามาชนด้วย โอกาสที่ต้นไม้นั้นเนี่ยจะโค่นมันก็ง่ายขึ้น ความพยายามสองฝั่งนะครับที่ผมอยากให้พวกเราไปพยายามแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างแน่นอนก็คือ ความพยายามฝั่งที่หนึ่งครับ มันมีอุปสรรคอะไรล่ะครับที่ทำให้สิ่งที่เรา อยากจะได้เนี่ยสิ่งที่เราอยากจะให้มันดีเนี่ย มันเกิดขึ้นมาไม่ได้เนี่ยมันมีอะไรบางๆที่กั้นอยู่มันมีอุปสรรคขวากหนามอะไรพยายามไปขจัดมันครับ ความพยายาม มันมีอุปสรรคอะไรอ่ะ ที่ทำให้ตัวเราดีไม่ได้ที่ทำให้พวกพ้องของเราเนี่ยรักกันเป็นญาติมิตรที่จริงใจซึ้งใจยิ่งยิ่งขึ้นไม่ได้ทำให้ประเทศของเราเนี่ยก้าวไปถึงจุดที่จะมีการพัฒนาขาขึ้นเนี่ยไม่ได้ อยากให้ไป ลองความพยายามฝั่งนั้นครับ หามาว่าอุปสรรคของมันคืออะไรหาให้เจอครับแล้วขจัดมันให้ได้ ทำให้มันลื่นให้ได้ทำให้ อุปสรรคเหล่านั้น ถูกขจัดไปให้ได้นี่คือความพยายาม ฝั่งแรกความพยายามฝั่งที่สองครับ ที่ผมบอกว่าคนเรามีดีคนเรามีคนที่บรรลุเป็นพระศาสดา มีพระพุทธเจ้ามีคนที่ทำสมาร์ทโฟนได้ คนเรามีดีครับมีดีเป็นอย่างมากทุกท่านครับความพยายามฝั่งนี้ก็คือ เราจะค้นหาดีที่มีในตัวเราเนี่ยได้ยังไงแล้วพัฒนามันให้ดียิ่งขึ้น ลองครับ ภาพที่สองนี้พัฒนาความพยายามสองฝั่ง แปลว่าอะไรครับผมอาจจะพูดได้ไม่ดีนักแต่พวกเราที่หยิบ ปากกากับกระดาษมาจด ทำภาพทั้งสองภาพที่ผ่านมานี้เนี่ย ให้ชัดเจนกับตนเอง ลองนึกดูเองนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ต่อไปครับ เป็นภาพที่3ครับ ทุกท่านครับผมไม่ได้เป็นคนที่พูดให้แรงบันดาลใจ แต่ผมมีหลักฐานครับ เลื่อนไปดูเลยนะครับ ที่ ในรายละเอียดของวิดีโอนี้จะมีลิงก์จะมี playlist ครับ เจาะไปที่ว้าว1และว้าว2ครับเลื่อนลงไปที่มันเป็นเครื่องหมายมุมคว่ำที่ผมทำเป็นตัว V ให้ดูนะครับเลื่อนเข้าไปดูใน YouTube อ่ะ ในใต้วิดีโอนี้นะครับข้างล่าง เข้าไปดูในว้าว1ว้าว2แล้วท่านก็จะเห็นคำตอบใดๆของท่านนะครับภาพที่3นี้คือภาพที่ท่านจะไปดูยังไงก็ได้ท่านจะไปคิดต่อไปลองต่อ ไปนึกไปเขียนไปคุยไปลุย ไปค้นพบอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมอยากจะขอว่าวันนี้เนี่ย มันมีช่องทางดีๆแล้วนะครับช่องทางที่ง่ายที่สุดก็คืออยู่ในตัวพวกเราทุกคน ที่ไปลองเพิ่ม ความเป็นไปได้ดีๆไปลองเปิดใจ มีพลังการเปิดใจมากยิ่งยิ่งขึ้น มีความพยายามเพิ่มขึ้นวันละนิดวันละนิด พี่ๆน้องๆครับ เราลงทุนให้กับการศึกษาของชาติ จากเด็กอนุบาลเป็นประถมเป็นมัธยมเป็นมหาวิทยาลัยอันนี้ก็ให้มองว่ามันเป็นกิจกรรมเสริมที่เราสามารถมอบให้กับญาติชาวไทยได้ ท่านจะไปนึกภาพที่3ที่4ที่5เนี่ยยังไงก็ได้นะครับเป็นการนึกคิดของท่านเอง แต่สุดท้ายของการนึกคิดนะครับ อยากให้มองว่าการที่ เราสามารถ ข้ามพ้นอุปสรรคของการที่จะร่วมกันดีของการที่ตัวเราจะดีได้เนี่ย สิ่งเหล่านี้นะครับกระจาย การค้นพบของดีนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับกระจาย ไปสู่ พี่น้องชาวไทยทุกท่าน ผมไม่ทราบ ว่าท่านจะคิดยังไงนะครับท่านมีสิทธิ์คิดท่านจะสามารถคิดได้ว่าผมบ้าแต่ผมไม่อยากให้คิดอย่างนั้นเพราะว่าวิดีโอในว้าว1ว้าว2ได้บอกวิธีการ มาพอประมาณแล้ว บางวิดีโอเนี่ย ขึ้นต้นของมันเนี่ย อาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่แต่ถ้าไป ฟังซ้ำ จดแล้วลองนึกต่อด้วยตัวของท่านเองแปลว่าอะไรครับ คุณค่าและความดี ไม่ได้อยู่ที่ทักษะการพูดของผม แต่คุณค่าและความดีอยู่ในจิตใจของท่านเอง อยู่ในความสนใจใส่ใจของท่านเองนะครับ แต่ภาพที่3ที่4ที่5หรือภาพใดๆก็แล้วแต่ ผมอยากให้ท่านถามใจตนเองครับ ว่าจะเป็นไปได้ไหมครับเหมือนผม ที่ไม่ได้คิดมาก บอกต่อวิดีโอนี้เช่นผมที่กดส่งต่อในไลน์กลุ่มในทุกๆวันครับวิดีโอนี้แหละคือผมหามานานหาวิดีโอที่ จะกดส่งต่อเพราะว่า พูดง่ายๆแล้วกันครับวิดีโอนี้เนี่ย มันคือ ผมไม่ได้อาศัยคำพูดของผม แต่ผมอาศัยครับ ของดีคุณค่า ผมอาศัยใจของพวกเราทุกคน ที่แน่นอนเราเคยดูละครเป็นเวลา ร่วมชั่วโมง เราเคยฟังเพลงนะครับ แต่เราจะให้เวลาสัก5นาที10นาที หรือทั้งวันไหม ที่จะถามใจตัวเองว่า สิ่งที่เป็นความทุกข์สิ่งที่เราไม่ปรารถนา เราจะค่อยๆลดมันลง สิ่งที่เป็นความสุขสิ่งที่เป็นความดีงามสิ่งที่เราปรารถนาเราจะทำให้มันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ในระดับของตัวเราเองในระดับของสังคมย่อยๆในระดับของครอบครัวพวกพ้องที่เรามองเห็นว่านี่คือญาติของเรานี่คือพวกของเรา แล้วก็ ในระดับของประเทศไทยซึ่ง พอเริ่มต้นที่ประเทศไทยแล้วเนี่ย มันก็จะ ทำให้โลกหันมามองแล้วลองตามครับ สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เราไม่ต้องการมันลดน้อยลง สิ่งที่ดีมันเพิ่มพูนขึ้น วิธีทั้งหมด บางส่วนผมได้บอกไว้แล้ว แต่บางส่วน มันอยู่ที่พวกเราทุกคน ขอเพียงแค่พลังความพยายามของเราเนี่ย มันเพิ่มพูนขึ้น ในทุกๆด้าน ซึ่งผมบอกให้ไปเจาะสองฝั่งใช่ไหมครับพลังของการเปิดใจพวกเราเนี่ย มันผ่าน กาลเวลา ผ่านไปสักประมาณ5วันบางคนอาจจะต้องเป็นปีโอ้โห แค่มีพลังสองพลังนี้ครับเราอาจยังไม่ต้องเจออะไรมากก็ได้ เราจะรู้สึกชื่นใจครับแช่มชื่นมันคือของดีครับ